โอเคครับ ถามตอบนะครับผมปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ พี่ป้อมคะฝาก recheck เหรียญ Canto ให้หน่อยค่ะ จังหวะนี้น่าเข้าไหม ซึ่งน่าจะตอบช้าไปแล้วนะฮะ ขออภัยด้วย ขออภัยด้วยนะครับอีฟครับ ช้าไปหน่อย พอดีช่วงนี้ติดดอซี่นะครับผมพยายาม recheck ดอซี่มากขึ้นนะครับผมก็เลยเอ่อบางทีก็พลาดโอกาสบางอย่างไปนะขออภัยด้วยนะครับ จริงๆแล้วตอน Canto ที่เข้าไปดูนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่อยู่ใน Decentralized Exchange นะครับผมถามว่าดีไหมอืม ผมไม่ได้ใช้ทุกตัวนะครับผมในระบบนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม Canto สามารถที่จะใช้ Bridge ได้ใช้ Staking ได้ ไอ พี Interface ได้นะครับผมซึ่ง Lending ได้ด้วยเหมือนกันนะครับมี Governance ของตัวเองด้วยนะครับผม ในลักษณะของการใช้งานถ้าพูดถึงตัวการใช้งานและผู้ใช้งานก่อนนะครับผมอันนี้ต้องมองก่อนว่าคนใช้จำนวนน้อยนะครับผมคนติดตามผู้ติดตาม สองหมื่นเก้าพัน ถือว่าน้อยนะแล้วพอถึงระยะเวลาไกลๆปุ๊บเนี่ยเรามองว่า ถ้า DEX ตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจริงๆในลักษณะของการใช้งานจริงๆนะครับผมก็ต้องมองว่า มันจะไปถึงจุดจุดไหนนะครับผมที่ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเอาค้างอีกกูคอมกูโอ้พระเจ้าจอร์จ การแข่งขันในตลาดนะครับณปัจจุบันณปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้องมองนะครับผมว่า layer หนึ่งเนี่ยในส่วนของบล็อกเชนเนี่ยมันมีการแข่งขันเยอะมากนะ Sui นะครับผม Sei Aptos นะครับผมแล้วก็โอ้โหทั้งตัวหลักๆนะครับ Ethereum นะครับผม Polygon นะครับผม Polygon ก็ย้ายจริงๆมันก็เป็น layer หนึ่งอยู่นะครับผมก็ว่ากันไปนะฮะ ถ้าเรามองถึงระยะยาวนะครับผมในของตลาดนะตลาดตอนนี้นะครับผมมี Canto DEX อย่างเดียวที่หมุนเวียนนะครับ เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี Bitget นะครับผมแค่นี้เองนะครับ Bitget กับ M เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี น้อยด้วยนะครับผมแล้วเรามองถึงปริมาณการซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ใน DEX ของมันเองนะครับผมเราตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะผ่านมูลค่าของมันเองหรือเปล่าหรือมองมูลค่าของมันเองหรือเปล่านะครับผมถ้าเรามองถึงเมื่อสามวันก่อนที่เรา recheck นะครับผมที่ผม recheck นะแต่ยังไม่ได้ทำคลิปออกมานะครับผม ปริมาณการซื้อขายปริมาณทั้งหมดเนี่ยใกล้ๆเคียงนี้นะไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เราจะดูลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับผมว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว เอ้ยมัน work เปล่าวะที่เราจะถือครองเหรียญสักเหรียญหนึ่งนะครับผมโดยที่เราคิดไม่ออกจริงๆว่าเหรียญนั้นเนี่ยคุ้มค่ากับตัวเราเองหรือเปล่านะครับผม ในลักษณะนะครับผมเราดูใน อี วี เอ็ม ของ Explorer ที่เกิดขึ้นนะครับผมของตัว Canto นะ ถ้าเราเห็นนะครับผมของ Daily Transaction นะครับผมที่เกิดขึ้น หกพันเจ็ดร้อย นะครับผมถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น Total Transaction ที่เกิดขึ้น เก้าแสนสองหมื่น มีบล็อกอยู่ทั้งหมดความเร็วในหก หกวินาทีนะครับผม Total Block ทั้งหมดนะครับผมมีสองล้านสี่นะครับผม Wallet Address อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าร้อยแปดสิบสอง นะครับผมปริมาณนี้ถือว่าเยอะไหมคำตอบของผมผมบอกจากใจนะครับผมว่าไม่เยอะนะฮะในการใช้งานของ DEX นะครับผมถ้ามีมีเยอะหน่อยนะครับผมมีการใช้งานเยอะขึ้นนะครับผมมันจะทำให้เรามองมุมมองของการใช้งานได้อีกเยอะนะครับผม มองมุมมองต่อเนื่องนะครับผมในส่วนของ DeFi Llama นะครับผม ถ้าเราใช้นะครับผมตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะครับผมใน chain ไหนสัก chain หนึ่งนะฮะเราต้องเข้าไปดูก่อนว่าเฮ้ย work จริงป่าวะ นะฮะเรามีนะครับ Canto ให้ดูนะครับผม ซึ่งจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องดูในระบบของมันเองก็ได้นะฮะเราดูในส่วนของอื่นก็ได้นะว่าเฮ้ยโอเคป่าวะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งใน Canto นะครับ Canto จะมี DEX มี Lending นะครับผมมี Yield Aggregator นะครับผมมี DEX ของอ่า Force Force อืม Force Swap อ่า Canto Swap นะครับผม ซึ่งถ้าเราดู เจ็ด วันที่ผ่านมามีการปรับเปลี่ยนมูลค่าพอสมควร แต่ total value lock ของมันนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ล้าน นั่นหมายความว่า DEX Canto มีการเติบโตที่ค่อนข้างต่ำกว่าที่คิดไว้นะตั้งแต่ตอนที่เกิดกำเนิดเกิดมานะครับผมตั้งแต่ตอนวันที่ สิบ สิบสี่ สิงหาจนถึงปัจจุบันนะครับผมมีการกำมีการเติบโตแบบค่อยๆไต่ระดับขึ้นไต่ระดับขึ้นนะครับผมแต่พอถึงช่วงจุดหนึ่งนะครับผมของปี สองพันยี่สิบสอง ใกล้สิ้นปีนะครับผมระดับ stable ของมันคือ เรียบราบเรียบนะครับผม แต่ถ้าเรามองถึง DEX ตัวหนึ่งที่จะถูกใช้งานในระบบ แล้วมีคนใช้งานเนี่ย ผมมองผมมองในแง่บวกกว่านะ อันนี้ต้องแยกนะครับ แยกสองส่วนนะ เราเอาข้อมูลทั้งหมดให้คุณฟังแล้ว เราแยกสองส่วนนะครับผมข้อมูลให้ฟังแล้วลองคิดเอาเองว่าโอเคไหมนี่คือส่วนหนึ่งนะผมที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับผมในลักษณะของความคิดของผมนะ ตั้งแต่ตลาดปีก่อนจนถึงปัจจุบันนี้นะผมเรา เห็นจุดจุดหนึ่งที่มันแตกต่างนะครับผมคือ DEX แต่ละ DEX นะครับผมมีระบบที่พยายามเกื้อหนุนในตัวเองมากขึ้นนะครับผมพยายามสร้าง ดาวของตัวเองมากขึ้นพยายามสร้าง reward ของตัวเองมากขึ้นพยายามสร้าง proposal ของตัวเองมากขึ้นพยายามสร้างมูลค่ามูลฐานของตัวเองมากขึ้นนะครับผมแต่การแข่งขันจริงๆในตลาดเนี่ยอย่าง Uniswap ปัจจุบันนี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสล้มละลายชิบหายตายของตายของตายหหาไปก็ได้เหมือนกันนะครับผมขนาด Uniswap นะ ถ้ามองมุมมองกลับกันปุ๊บเฮ้ยอย่างนั้นปุ๊บโอกาสในตลาดมันก็อาจจะพลิกได้นะครับผม สรุปนะครับในราคาตอนนี้คุณสามารถเข้าถึงได้ไหมถ้าคุณมีตังเหลือคุณมีโอกาสในการเข้าถึงโดยที่คุณไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เป็นหนี้และก็ไม่กู้เงินมาลงทุน คุณอยากจะลงทุนในส่วนนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณผมไม่ห้ามนะครับผมแต่ผมย้ำเสมอนะครับผมสิ่งนี้สำคัญนะครับผมว่าจุดที่มันอยู่เนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว นะฮะคือถ้าตลาดหมีมาอีกมันจะร่วงมาอีกเนี่ยมันก็จะร่วงมาอีกไม่เยอะจะศูนย์จุดอาจจะเพิ่มออกมานิดหน่อยนะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมซึ่งหลายๆคนมองว่าในปีหน้ามันนั่นมันจะเริ่มตลาดกระทิงมาแล้วปึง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 คำตอบของผมผมบอกกระทิงแม่งยังไม่มาแน่นอนไม่ต้องกังวลนะฮะมึงจะมีโอกาสซื้อไปจนถึงเดือน เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าแน่นอนนะครับผม ส่วนระบบการใช้งานของมันนะผมผมมองอย่างนี้นะครับผมว่าคือระบบการเงิน financial ที่เกิดขึ้นเนี่ยการ bridge ปกตินะการแข่งขันในการ bridge ปกติเรื่องแข่งเยอะอยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมไม่รู้สึกว่ามีอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์ขนาดนั้น staking ก็ดูปกติธรรมดากูจะไป staking ที่ไหนก็ได้เรื่องของกูนะครับผม สิ่งที่น่าสนใจคือ lending นะครับผมที่มันน่าสนใจขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่มันยังฟังก์ชันของมันยังน้อยเกินไปนะอันนี้ผมบอกให้ฟังนะครับผม สุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับผมการที่คุณจะเข้าถึงอะไรก็ตามนะครับผมที่คุณจะได้ประโยชน์จากมันนะครับผมก็จะมีแบบเนี่ยฮะ เริ่มเริ่มจะมีคนเข้าถึงนะครับผมเยอะขึ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมุมมองหนึ่งนะผมของทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับผมว่าเฮ้ยนี่คือโอกาสจริงๆหรือเปล่าที่จะเข้าถึงนะครับผม ซึ่งถ้าสุดท้ายนะผม Canto ไม่สามารถที่จะ success ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องมองว่าเป็นความ สับเพร่าส่วนตัวของเขานะครับผม แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ล้มเหลวในอนาคตได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายจะท้ายสุดนะครับผมผมอยากจะให้คุณเอาดูข้อมูลทั้งหมดนะครับผมที่ผมให้ไปนะครับผมว่าคุ้มค่าไหมที่จะลงทุนนะครับผมคุ้มค่าไหมที่จะเข้าถึงระบบนะครับ คุ้มค่าไหมที่คุณจะเสียตังค์นะครับผมในการซื้อเหรียญสักเหรียญหนึ่งแล้วระบบของมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราต้องการนะครับผมนั่นก็คือข้อความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะแน่นอนไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใดนะครับผมเรามาระวังให้พร้อมในการลงทุนนะครับผมเงินสดต้องมีไว้นะครับติดตัวนะครับผมดีกว่าที่คุณจะลงทุนโดยที่มืดบอดและไม่มองเห็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับน่าตอบคำถามได้พอสมควรนะครับผม มีอะไรแนะนำกลับมาได้เลยนะครับผมอยากรู้เพิ่มอ๋อศึกษากับสิ่งที่มันทำได้ครับเปลี่ยนโลกใบนี้น่านึกออก <laughs> อันนี้ผมชอบนะ ChatGPT ผมค่อนข้างชอบมากนะครับผม อีเมลไหนฟะอ๋อ วันคอย การอ๋อผมเห็นแล้วนะครับผม ผมก็นึกว่าใครส่งอีเมลมาหาผมงงที่เป่งเลยช่วงนี้เบลอๆนะขออภัยด้วยนะครับผมอ่ารอดจากบอทเวนคือต้องบอกนะครับการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมคนที่บอกว่าเป็นผู้รู้นะครับผมคือถ้าคุณได้เทรดจริงๆคุณจะเข้าใจนะครับผมระบบคือผมได้ลองเทรดนะครับผมในลักษณะหลากหลายส่วนนะครับผมถามว่าผมชำนาญไหมผมบอกนะผมไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นนะครับแต่ผมรู้นะครับผมและเข้าใจมันจริงๆนะครับผมถึงกล้าพูดนะครับผมผมจะไม่เคลมตัวเองนะเพราะผมเก่งนะครับผมหรือผมเป็นเด็กที่มาจากอนาคตนะครับผมเพราะทุกคนเพราะคนอื่นๆก็เก่งกว่าผมเยอะนะครับผมบางคนถึงเข้าในดูใน transaction นะครับผมซึ่งจริงๆแล้ว transaction ผมก็ไปดูได้นะครับแต่เราก็เห็นข้อมูลนะแล้วก็เอามาเผยแพร่นะครับสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับผมว่าการเติบโตของโลกใบนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับผมการหลอกลวงมันเยอะนะครับผมเชื่อผมบอกคุณนะว่าเฮ้ยคุณอย่าไปเชื่อพวกโชว์รวยนะครับผมถ้ามันรวยจริงๆเนี่ยมันไม่มันไม่เอื้อเฟื้อคุณหรอกนะครับผมไม่ต้องกังวลนะฮะส่วนผมเนี่ยต้องบอกก่อนผมยังไม่ได้รวยขนาดนั้นนะแล้วผมก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองรวยนะครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าคือผมไม่ได้สอนคุณให้คุณให้คุณเป็นแบบ the best and the best นะแต่ผมสอนคุณให้คุณเข้าใจระบบมันนะครับผมและเข้าใจว่าคุณสามารถหาเงินจากระบบมันได้นะครับผมส่วนคุณจะรวยในอนาคตไหมนั่นเป็นสิทธิ์ที่คุณสามารถที่จะหาโอกาสจากมันได้นะครับเดี๋ยวผมจะผมจะลองเคลมให้คุณดูนะว่าผมเคลมอะไรบ้างนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ